สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไออาร์มโฮมคาร์ครับวันนี้ไอจะมาขัดใจทีมงานครับเราจะไม่เตรียมอะไรกันเลยครับเราจะมาสุ่มจับกุญแจที่อยู่ด้านหลังไอซ์ครับแล้วเราไปลุ้นกันว่าไอซ์จะได้รีวิวรถคันไหน เดี๋ยวเราให้ทีมงานมาปิดตาเราก่อนนะครับตอนนี้ มา เอาละครับตอนนี้โดนปิดตาแล้วนะครับเอาจริงดิแน่นแน่นขนาดนี้เลยเหรอ
อาจจะไม่ โอเค ได้ไหม3 นิ้ว เราก็ต้องหมุนตัว5 รอบครับ หมุนก่อนนะ
หมุน
2 3 3ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
4
อีกรอบนึง
5ครับ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆตั้งสติไม่ต้องแล้วอ่ะอยู่ด้านหน้า
โอเค อันนี้ด้านหน้าใช่ไหม
เออเนี่ยด้านหน้า
เฮ้ยอันไหนดีอ่ะ
ขวาไปขวาไป
ขวาไป ขวา
เลยไป
เลยไป โอเคขวา ขวา ขวาเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ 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 อันนี้อะไรอ่ะ อันไหนดีอ่ะ
นี่ครับทุกคน
กองด้านนี้
นี่ครับเราได้มาแล้วครับเราไม่คือเราได้เป็นเจ้าตัวซูซูกินะครับเดี๋ยวเราให้ทีมงานไปเตรียมรถก่อนว่ามันคือรุ่นอะไรเดี๋ยวเรากุญแจไปให้ทีมงานก่อนครับไปครับ ทุกคนครับก่อนจะดูรถดูตาผมก่อนแดดมันแยงนะครับผมขอใส่แว่นนิดนึง นิดๆหน่อยๆก็เอาขอหน่อยขอหน่อยรถที่อยู่ด้านหลังผมนั้นนะครับก็คือรถอีโคคาร์ครับ Suzuki Swift ตัว 1.2 GLX นะครับปี 2016 ราคาป้ายแดงตอนเปิดตัวแรกๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 560,000 ได้เลยครับแต่พอมาอยู่กับทางร้านอาร์มโฮมคาร์ครับเราขายเพียง 359,000 บาทเราผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทนะครับคนที่เงินเดือน 15,000 ก็ออกคนเดียวจบเลยครับไม่ต้องมีคนค้ำเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยครับว่ามันจะสวยถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากน้อยแค่ไหนไปเลยครับ คันนี้นะครับ Suzuki Swift ตัว 1.2 GLX มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะครับสเกิร์ตข้างหน้าข้างหลังสปอยเลอร์ครับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับคือเอาคันนี้ไปเนี่ย ขับแบบนี้เลยเติมน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าตัว Suzuki Swift คันนี้ อยู่กับภายในของเจ้าตัว Suzuki Swift คันนี้นะครับก็คือเป็น ผมเปิดเข้ามาภายในเป็นเบาะหนังสีแดงสลับกับสีดำนะครับมีลายตารางหมากฮอตด้วยใครอยากเล่นหมากฮอตบนรถก็เชิญเลยครับผมอยากเล่นนะครับอันนี้เป็นกุญแจแบบ กุญแจ push start นะครับก็คือเราเพียงกดปุ่มเหยียบเบรกก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับไม่ต้องเสียบกุญแจไขนะครับเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่แค่ 77,142 กิโลเท่านั้นเอง รถปี 2016 วิ่งมา 70,000 กว่าโล ถือว่าพอเหมาะพอควรครับ ใครได้ไปก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย แล้วก็แตรครับปึ๊ดดังเหมือนเดิมคอนโซลครับในส่วนของคอนโซลเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมีที่เสียบสาย USB ได้ครับ อันนี้ก็มีช่องวางเข้าไปอีกนะ ก็คือมีวางได้ ในห้องโดยสารเนี่ยถือว่านั่งสบายครับ ขับกระทัดรัดเลยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังครับ โอเคพ้นทุกอย่างครบ perfect ภายหลังก็ยังเบาะยังสวยอยู่เลยครับ ดูยังกิ๊บอยู่เลยเบาะนี่ยังไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยนะครับ ไปดูในส่วนของด้านหลังของรถคันนี้เลย เพราะมันเป็นรถ 5 ประตูครับ มันจะเก็บของได้เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่ก็คือด้านหลังของเจ้า Suzuki Swift นะครับ เราเปิดประตูมาดูเลย เปิดป๊าดนี่เราให้ดูตรงนี้ก่อนครับ ช่วงท้ายนะครับ นี่เม็ดอาร์ครอยเดิมจากโรงงานสายการผลิตยังอยู่หมดเลยน็อตยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ฝากระโปรงหลังเนี่ย ก็คือยังอยู่เหมือนเดิม การันตีเลยครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอนครับ เพราะว่าทุกอย่างยังเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ก็อยู่ในส่วนของห้องเก็บของแล้วเนี่ย อันนี้มันมีพื้นที่เก็บของได้นะ กระเป๋าเดินทางเก็บได้ แล้วก็เบาะสามารถพับลงไปได้อีก นี่พับทั้งสองเลยอะเอาให้สุดไปเลย นี่มันจะพับได้ประมาณนี้นะครับ กับเจ้า Suzuki Swift ของเรา นี่พับได้ ก็ยังใส่ของได้อีก เพิ่มพื้นที่ในการใส่ของให้เรา ในส่วนของเรื่องของอะไร นี่ครับ มีอยู่มาให้ครบเลยส่วน Swift เนี่ยจะเป็นตัวปะยางนะครับ จะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาให้ แต่จะเป็นตัวปะยางมาให้ครับ เพราะว่ารถมันเล็กเขาก็เลยถ่วงให้มันสมดุลกันก็เลยให้เป็นตัวปะยางมา แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ครบกับเจ้าตัว Suzuki Swift คันนี้นะครับของเรา เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องคันนี้มันจะสดไหมหรือว่ามันโดนกัดแกะงัดแงะมา เพราะเราก็ไม่รู้ครับ เราสุ่มมาไปครับ ไปดูกันเลย ไปลุ้นกันกับผมนี่แหละ เรามาลุ้นกันในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันครับ ว่ามันโดนแล้วบ้างไหมปุ้งโดนเลยครับ โดนใจผมเลยเนี่ย ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหบอกเลยทีมรับซื้อเราคุณภาพจริงๆครับน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเลยครับ ยังไม่เคยถอดทำสีเลย ในส่วนของเลขตัวถังยังอยู่เหมือนเดิมเลย ชัดเจน รอยซีลเดิมขาวๆจั๊วๆเนี่ยจากโรงงานเลยนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไล่มาตรงคานนี่จะมีตัว R อยู่ ฝั่งนู้นจะเป็นตัว L อันนี้ตัว R ยังอยู่ครบครับจากโรงงานการผลิตคานหน้าก็นี่ครับสติกเกอร์ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ยังไม่โดนแกะแน่นอน ฝั่งนี้ครับก็จะเหมือนกับฝั่งนู้นเลย เดิมเดิมเดิมเลยครับ การันตีได้เลยครับ การันตีจากทางร้านได้เลยครับ รถที่ออกจากร้านอาร์มโฮมคาร์ไปทุกคันครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วม ตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ทางร้านอาร์มโฮมคาร์และตัวไอเองก็กล้าการันตีคุณภาพรถเลย ในส่วนของเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าคุณกังวลว่าภายนอกเนี่ยเราดูแล้วเราเห็นแล้วครับว่ารถมันเดิม แต่ว่าภายในเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็น เราจะทำยังไงล่ะถ้าเครื่องยนต์ภายในมันช้ำครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยมีใบรับประกันให้เลยจากศูนย์1 ปีเต็มครับ Suzuki Swift มีปัญหาเครื่องเกียร์อะไรภายในเครื่องยนต์เนี่ยครับขับเข้าศูนย์ Suzuki ได้เลย 1 ปีครับ ค่าใช้จ่ายทางร้านดูแลให้แล้วครับ แล้วก็พร้อมกับรถสไลด์ออนอีก 24 ชั่วโมงครับ ดูแลทั่วประเทศครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้มันเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย ติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ไอ 0876134064 นะครับ หรือเพจร้านของเรารถมือ2ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ครับสำหรับวันนี้ไอซ์ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้รีวิวรถใหม่ๆ ให้คุณได้ชมกัน โอเค ไปครับ